สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับรายการ Funny Baby Camera ครับกับผมท็อปซี่ครับ
แล้วชาญครับ
วันนี้เราก็นำเจ้าตัวเล็กนี้มา ซึ่งเป็นตัวจิ๋วแต่แจ๋วของทาง Sony เลย เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Sony HX90V ครับ เรื่องแรกเลยก็คือราคา
ใช่ครับ กล้องตัวนี้เปิดตัวมาที่ราคาแบบจับต้องได้ครับแม้แต่คนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นกล้องนะครับและอยากสนใจแล้วก็อยากได้กล้องคอมแพคที่แบบว่ามีคุณภาพนะในระดับหนึ่งนี่เลยต้องตัวนี้นะครับ กล้อง HX90V ตัวนี้เนี่ย
ใช่
อย่างแรกเลยก็คือถ้าคุณนึกภาพไม่ค่อยออกครับว่ามันดียังไงก็มันคล้าย RX 100ครับเป็น RX 100 Junior แล้วกัน
ใช่ไหม
ดูจากรูปร่างมันเหมือนนะ
ลักษณะ เนี่ยลองดูลักษณะใกล้เคียงกันมากเนอะ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่สัมผัสได้เลยคือเราจับปุ๊บมันมีกิฟต์ตรงนี้ด้วย
ใช่นะครับ มีกิฟเพิ่มขึ้นมาเป็นกิฟแบบยื่นออกมา มันก็จะจับสะดวกขึ้นนะครับ
ครับ
มากกว่าแบบถ้ามันเป็นเรียบๆมันๆนะ
ลองดูตรงนี้นะฮะ เปิดปุ๊บ หล่อใช้ได้
ส่วนระยะของเลนส์นะครับอย่างนี้เห็นนะครับ
ครับผม
ระยะของเลนส์ถ้าเป็น RX 100เนี่ยมันได้แค่ 24-70 ใช่ไหมครับแต่อันนี้มันได้
ใช่
24-720
โอ้โห ซูมไปแบบ
และซูมเร็วด้วยครับปั๊บ
ก็คือสามารถเข้าป่าถ่ายนก
โอ้สบาย
<laughs> สบายถ่ายนกได้
เพียงแต่ว่าค่า f เนี่ยมันจะแพ้อยู่ครับ ค่า f มันจะมีค่า f อยู่ที่ 3.5 นะครับ ถึง 6.4 ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าถ่ายในที่แสงน้อยๆเนี่ย แล้วยิ่งซูมไปจน f 6.4 เนี่ย ภาพอาจจะออกมาไม่ค่อยดี
ใช่ใช่ใช่
นะครับผม
แล้วก็มีแถม viewfinder มา มีตัวดึงมาด้วย
จำได้ใช่ไหมครับ viewfinder ที่ซ่อนอยู่ออกมาแล้วดีดออกมาได้เหมือน RX 100นะครับ กล้องตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จะมี viewfinder เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เรื่องของ LCD ของมันนะครับ มันก็จะสามารถเงยขึ้นมาได้ครับ แล้วก็พลิกกลับมาแบบ
180 องศา
เพื่อเซลฟี่ได้ แต่ว่ามันจะเอียงลงกลับมาไม่ได้ครับ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ด้อยกว่า RX 100นะครับ RX 100มันจะเอียงลงมาได้ด้วย ขึ้นได้ด้วยอย่างนี้ ขึ้นได้อย่างเดียว แต่ก็ส่วนใหญ่คนก็เอียงขึ้นมาเพื่อเซลฟี่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ใครชอบเซลฟี่ก็ไม่มีปัญหานะครับผม ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยแบบที่ลองถือดู ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมีครบนะ ไม่แพ้ RX 100เลยนะ เห็นตัวหมุนข้างบนไหมครับ นี่แล้วก็มีแฟลชในตัว เห็นไหมครับ
โหแฟลชแม่งน่ารักมาก
เด้งมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เพิ่งรู้ว่าเลนส์เขาใช้เลนส์ไซส์ด้วยนะ
ใช่ไหม ใช่นี่แหละที่ยังจะบอกเลยคือเป็นเลนส์ไซส์นะครับ ก็เป็นเลนส์ที่มีการควบคุมการผลิตโดยไซส์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับกล้องสำหรับคนใช้เบื้องต้นทั่วไปนะ
ครับผม ทำไม
สิ่งที่มันมีก็คือ GPS Wi-Fi แล้วก็ NFC ครับ
อ๋อ มี Wi-Fi ถ่ายปุ๊บ ลงไปในคอม ลงไปในมือถือหรืออัปโหลดได้เลย
สบายใช่ หรือไม่ก็จะรีโมทจากรีโมทกดชัตเตอร์จากมือถือก็ได้
ไอตัวนี้มันมีเรื่องของระบบวิดีโอที่อัดเป็น AV XAVC ได้ด้วย
ใช่ครับ เป็นอัดเป็น Codec Pro นะครับ XAVC S นะครับผม
อ่ะฮะ
เอาละเดี๋ยวเราลองไป test นะครับ ระยะของการซูมภาพ หรือ test วิดีโอ
test ซูมด้วย test วิดีโอด้วย แล้วก็
แล้วก็ test ตัวภาพด้วย
ได้ใช่
นะ ให้ดูแบบโดยประมาณเล็กๆน้อยๆ
ได้เนาะงั้นเดี๋ยวเชิญชมครับ เดี๋ยวเราพาไปถ่ายกันตรงนี้เลยใกล้ๆ มีอะไรบ้างหนอ โอ้ย เมื่อกี้ถ่ายกว้างๆมาแล้ว แล้วก็เราจะถ่ายตัวตุ๊กตาตรงกลางนะลองกล้องดูนะตุ๊กตาตรงกลาง
ครับ
ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟล์ภาพ เขาเรียกว่าอภิมหาซูมเดี๋ยวจะซูมให้ดูสัก2-3ภาพนะครับ
แล้วผมถ่ายต้นเนี้ยคุณคงไม่เห็นแล้วถ้าคุณดูในจอคงไม่เห็นว่ามันมีนกอยู่ข้างบนนะครับแล้วผมสามารถซูมจนเห็นนกชัดเลยนะครับ
ดูดิเนี่ยเมื่อกี้กูถ่ายบอลลูนใช่ไหม
เออ
ดูนะ
มัน
แต่ดูนะตอนมีผู้หญิงยืนตรงนั้นแล้วเราจะ ซูมเพื่อเก็บภาพเขาได้ยังไงนะครับ คราวนี้ผมก็จะมีรูปผู้หญิงไปไว้ที่บ้านแล้วครับ <laughs> แล้วลอง test ไฟล์ภาพแล้วเดี๋ยวต่อไปดูวิดีโอกันว่าวิดีโอดียังไง XAVC เลยเหรอ
ใช่อัด AVC ได้เลย
ทำได้จริงอ่ะ
จริงเหรอนะ
โอ้ย
ที่สำคัญนะครับมี Steady Shot นะครับมีการสั่น
ซีช็อต โอ
ครับผมเป็นแบ้บ Active เลยนะครับ
โอ้ยดีเลยขนาดนี้โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวซี่จะถ่ายวิดีโอโชว์ให้ดูครับ
มากันสั่นกันมากันสั่นกันสั่นสั่นเดินมา
ให้ดู เปิดแล้วเปิดกันสั่นแล้ว
แล้วมันง่ายเวลาถ่ายมุมต่ำด้วยมันเปิดมาปุ๊บ เราก็มองจากด้านบนไปได้อย่างนี้ เห็นไหมครับผู้ชม
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในเมื่อจอ LCD ครับมันฟลิปกลับมาได้อย่างนี้นะครับชาวบล็อกเกอร์ทั้งหลายชอบอัดวิดีโอบล็อกลงอินเทอร์เน็ตนะก็เหมาะมากเลยครับนะลองอัดวิดีโอดูอัดแบบวิดีโอแล้วเดินคุยเดินพูด
อ๋อแล้วนี่นะครับตอนนี้เราใช้กล้องหน้าแล้วเราจะเดินกันมาไปแล้วโอ้
อ๋อสวัสดีครับ ครับผม อ๋อแล้วตอนนี้เราก็
มันยอดเยี่ยมจริงๆเลยจอร์ด
มา ถ่ายวิดีโอกันนะฮะ
แล้วมันนิ่งด้วยนะ
เฮ้ยเออว่ะไหนลองเดินไปข้างหน้าลองเดินไปข้างหน้า
เนี่ยมันนิ่งด้วยนะ อ่ะ
วันนี้เราก็มาถ่ายวิดีโอกันนะครับ นี่เป็นการ test กล้องหน้านะครับจะเห็นตากล้องอยู่ข้างหลังเราแวบๆเมื่อกี้
ครับผม สุดยอดมากเลย
ระบบ Steady Shot ของมันไม่ธรรมดาเลยอ้าวเลี้ยวก็ไม่บอก
โอ้โหโดดได้เลยเนี่ยโดดได้โดดดีโดดทั้งวัน Bokeh สบายบอกเลยเนาะอย่างนี้ ไม่อยากจะพูดว่ามัน คุ้มค่ามากๆนะเมื่อกี้เราไปลองถ่ายวิดีโอมาแล้วแบบมันซูม 720 อะ แล้วมันได้นกได้นกได้บอลลูนถ้าการ snap shot ไกลๆเราให้คะแนนมันดีๆเลยตัวเนี้ยชอบชอบ
ก็จุดเด่นของมันก็คงอยู่ในเรื่องของแบบว่าระยะของเลนส์นะที่มันครอบคลุมมากเพราะว่าเริ่มต้นที่24ก็วายมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นกล้องตัวราคาถูกๆเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่28
ใช่ ใช่ใช่
29 นะระยะเลนส์ใช่
เออ เพิ่งรู้เหมือนกันว่า read rate ของ 720เนี่ยโอ้ยมันได้ของที่อยากได้เยอะจริง
อืม ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือไหนจะเรื่องของหน้าจอนะที่มัน flip ได้มันก็ทำให้การทำงานได้หลายรูปแบบมากขึ้นนะ
ใช่เมื่อกี้ก็ยังมี bokeh นะของเราถ่ายหน้าตัวเองกันมาแล้ว
อืม ถึงแม้ว่ากล้องตัวนี้อาจจะไม่ได้แบบเทพมากนะแต่ถ้าเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยผมให้แบบจัดเต็มเลยคุ้มค่ามากๆวันนี้นะครับ
ครับผม อืม
Funny Baby Camera ครับกับกล้อง
ครับผม
HX90V นะครับต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ
ครับ ได้บอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่า
จริงๆ
คุ้มค่าทุกนาทีดูกล้องดีๆที่
ที่ Funny
Baby
และ
Camera เก๊ๆเกือบไม่ทันสั่น
<laughs>